สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ 4PLAY-GAME ครับ และวันนี้ลุงกลับมากับเกม Tribes of Midgard ครับผมเอาง่ายมันเป็นเกมแนว Survival เนาะมันจะเล่นยากเล่นง่ายยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมกัน แต่ว่าวันนี้ลุงมาพร้อมกับทีมงานนะครับ เริ่มต้นจาก เลือกเพศตรงไหนวะ
นั่นกูอยากรู้มากเลย
อ่ะเลือกเพศนี้ไงไปเข้าไปที่ปรับแต่งนะ ตัวละครแล้วก็มันมีข้างล่างอ่ะกดชิปกดชิป เรียกรูปร่างอ่ะกดชิป
อ๋อ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราจะสร้างตัวละครให้คล้ายๆกับตัวจริงมากที่สุดนะฮะ นี่ฮะต้องมามาดเข้มมาเรา ต้องมามาดเข้ม มา พร้อมละ
นี่คือรอฟ้าก่อนใช่ไหม
แล้วดูตัวไอบอลยืน
ใช่ใช่รอบิด
<laughs> ดูท่าตัวไอบอล
ทำไมมันต้องบิดอะไรขนาดนั้นวะ
นั่นดิ แค่ท่าตัวละครนี้ก็
ให้กวางดูอาชีพนี่ดิ เข้าดูอาชีพเดี๋ยว
อาชีพ โอเค ความคืบหน้าคลาสใช่ปะอ่าฮะ
แล้วก็เรื่องอาชีพวอร์เดน แปลไทยไหมกวางแปลไทยไหม
ใช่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 
บรรทัดที่สองหน่วยข่าวกรองที่ทรงพลัง ที่เชี่ยวชาญ
หน่วยข่าวทรงพลังที่เชี่ยชาญ <laughs> เอาล่ะครับ ใครจะเล่นวอร์เดนนะ ก็เตรียมตัวไว้เลยนะครับ คุณต้องเป็นหน่วยทรงพลังที่เชี่ยวชาญ <laughs> ในประวัติศาสตร์เลยนะ
ที่เชี่ยชาญ เอาแล้ววะมาแล้ว
ไป
ตีหมาก่อนหมาใครหมาใคร
เฮ้ย เอาปะละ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 
อีมุยเรา อุ้ย ตายคนแรกเราตายแล้วเราตายแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย โดนอะไรอ่ะ
กระโดดลงน้ำตายเหี้ยมาก ไม่ทำไมบอลมีอาวุธอ่ะ
เฮ้ยเรามีโล่กับดาบวะ
เฮ้ย object ของเราสำหรับเล่นเกมนี้นะครับ ง่ายมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือนี่เลยนะครับ ก็คือรักษาไอ้ต้นไม้กลางหมู่บ้านเนี่ยนะครับ ซึ่งทุกคืนมันจะมี monster บุกนะฮะเราก็ต้องช่วยกันมากันในตรงเนี้ยนะครับ แต่ว่า ในช่วงกลางวันเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปออกไปหาของมา craft หรือว่า ต่อเติมตัวละครเราได้ เอาละนะฮะเพื่อการไม่เสียเวลา ผมว่าต้อง เริ่มหาของแล้วล่ะ
เอ้ยไม่ใช่อันนี้ยามานี่มานี่มานี่เดี๋ยวมานี่ เอ้ย
อยู่ตรงไหนแล้วนะไอตัว craft สร้าง pickaxe ตัวแรกอะ
นี่ตรงนี้ตรงที่เรา เนี่ย
กูเข้าเมืองทางไหนเนี่ย
สร้างขวานตัดไม้หินไฟแล้วก็พลั่วขุดหินไฟ
ไปดูวุ่นวายจังวะ
สร้างสองอันนี้ก่อน
สร้างปึ๊บสร้างขุดหินไปโอเค
ขวานตัดต้นไม้หินไฟกับพวก มันต้องใช้กิ่งไม้เห็นไหมไปหากิ่งไม้มา อัปเกรดก่อน
เอาวิญญาณแน่
อุ้ยเอาเนื้อได้ไม่ทันหมูพอถ้าไม่ตายในช็อตเดียวอ่ะมันวิ่งเลยเว้ย
หมูต่อยไว้ เออมันวิ่ง
เก็บของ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 
เดี๋ยวมาละ
เก็บของบิ อะไรนะ
เฮ้ยทำไมกูไม่ค่อยเจอกิ่งไม้เลยวะ
เฮ้ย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 ใครวะใครวะพี่บอล
พูด
กวางทำอะไรเนี่ย
พูดใน Discord ได้ไหมเนี่ยพูดใน Discord ได้ไหมเนี่ยไม่ค่อยได้ยินอ่ะ
บีมันพูดได้ไหน
เอาปะล่ะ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 
พูดในเกมไม่ค่อยได้ยินเลยอ่ะ
เจอแล้ว
ด้านขวาคือกลางวันกลางคืนใช่ปะ นั่นคือถ้าเข้าสีส้มมันคือเข้าช่วงบ่ายปะอย่างนั้นปะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
ช่วงเย็นปะ
ตอนนี้ใกล้ค่ำแล้วครับ อย่าไปไกลแคมป์มากนะ
อ้าวกลางคืนมันทำไมอันมีอะไร
มันจะมีมอนมาบุกเราต้องมากันต้นไม้เรา
นิดเดียวตัวนี้
มันมืดมันมืด
หมูหมูหมู
อ๋อ
หมู่บ้าน
กระเป๋ากระเป๋าเปิดด้านขวาเปิดคลังเหรอ
ในตัวนะ
นี่ไง
เล่นผมเล่นสายธนูนะ
อ๋อในตัวต้อง ESC อุปกรณ์ วัสดุ บีมีกิ่งไม้ยัง
มีโล่ตั้งอยู่อันนึงเนี่ย
เฮ้ยเข้ากลางคืนแล้วนะใช่ไหมนี่
กลางคืนแล้วครับกลางคืนแล้วครับกลับมากันบ้าน
นี่ เก็บดิเก็บดิเก็บดิ
ไป เอาบอลอยู่กับเรานี่หว่า
มันมาตอนไหนอะหรือจะมาเอ้ยโทษทีโทษทีหยิบไปซะแล้ว
นี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่มีอาวุธเลย
มันมา
เก็บดิเก็บดิ
นั่นมันมาแล้วเห็นไหม
เอานี่เอานี่เอา drop ก่อน
สีม่วงไหมในแมปคือสีม่วงใช่ไหมมาแล้วมาแล้ว
เล่น นี่เก็บ
ใช่
ครับนี่บีเอ้ยเก็บครับอันนี้ครับนี่เก็บเลยครับ
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
กันบ้านก่อนกันบ้านก่อนอย่าให้มันตีต้นไม้นะ
ไหนอะ ไม่เห็นเจอเลย
แหมหมัดมวยเนี่ยมวยไทย
โอ้ยกูจะตาย
อ๋อ NPC มาตบด้วยนี่หว่านั่นดูดิ
ใช่ใช่
ใช่
ห้องไฟอ่ะ
มีตีมาตบด้วย
ไม่เราบอกให้มันมาตบเมื่อกี้
ฮิวฮิวหน่อยฮิวหน่อย
เหมือนมอนมันถึกๆนะพอเลย
ใช่มัน
เราไม่มีของเราไม่มีของ
ยิ่งคนเยอะ
เฮ้ยหลุดไปหนึ่งหลุดจากข้างล่างไปหนึ่ง
ได้รับของ
อะไร
ไงวะ
หนึ่งแล้ว level up
<laughs>
ตายอ่ะ สูญเสียดวงวิญญาณ
ตายเกิดใหม่ได้ไม่เป็นไร
เฮ้ยมันตีต้นไม้แล้ว
ตีอยู่ตีอยู่ตีตี ผมมาเยอะว่ะ
ไม่
มันไม่เล็งฮีโร่เลยนะถ้ามันเข้าถึงแรงอ่ะมันไม่เล็งฮีโร่เลยอ่ะ
มันเยอะจังวะ
ใช่ใช่วิญญาณเราลดแล้วนะ
โอเค
โอเครอด
โอเคเย่
ตายแล้วจ้า
รอดมาได้ยังไงวะ
เดี๋ยวตอนนี้ใครยังไม่มีขวานไม่มีขวานตัดต้นไม้กับขุดดินมั้ง
กวางชุดมาจากไหนชุด
ครับตรงที่ต้อม อันนี้ใช่ไม่ใช่อันนี้ใช่ตัวเนี้ย แต่ต้อง
แล้วหนังมาจากไหนกว่า
เหมือนกับรู้สึกว่าเมื่อกี้เปิดหีบสมบัติที่ไปในนู้นน่ะได้มา ที่ชวนแนทเข้าไปตอนแรกอ่ะไปต้อมนี่พาไป
ช่าง
<laughs> ระเบิดนี้เมื่อกี้
ไปดิ มีดาบก็ไปได้อะ
แนททำไมไม่มาวะแนท
โอ้โหโหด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 เกินโหดเกินตาย
มันจะมีหัวหน้าเผ่านะได้
วาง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 
อุ้ย
ชิ้นใหญ่นะหัวหน้าเผ่า
เดี๋ยวโหด
เอาวางนี่ว่ะสวยตายเลยกู <laughs> มึงระเบิดทำไม
แล้วของหล่นหมดเลยนะ
อุ้ยธนูแตกหมดเลยว่ะเดี๋ยวต้อมเกิดได้ปะ
ได้ได้ได้ นี่มันเกิดแล้ว
ของ
ช่วยหน่อยฮะช่วยหน่อยฮะเนี่ย
ของที่ทำมาจะหล่นหมดเลยนะ
อาวุธไม่หล่นอาวุธไม่หล่น แต่โซหายโซหายเก็บเลยเก็บเลย
อาวุธพังง่ายมากอ่ะ
ใช่ใช่อย่าเปรี้ยวก่อนตอนนี้เรามึงไปอัปเกรดอันนี้ก่อน NPC ทำอาวุธอ่ะ มันจะได้ทำอาวุธเวลสูงๆอยู่
ซ่อมที่ไหนครับพี่บอล
เห็นใน map ไหมมันจะมี NPC ทำอาวุธอยู่อ่ะ
ก็คือที่ทำอาวุธเลยใช่ไหม
ใช่แล้วกด G กดตัว G
กวางตายไหมเมื่อกี้
ไม่ตาย
กดตัว G แล้วบริจาค soul อัปเกรดอ่ะแล้วใส่ soul เข้าไปให้มันเป็นเวลสอง
โซหล่นมั้ง
โอเค
อย่าเพิ่งเปรี้ยวก่อนอาวุธยัง ไม่แข็งแรง
เฮ้ยมันเข้าหมู่บ้านแล้วนี่ ต้อมนี่ทางขวานี่
ไหน
โอเค
มันมันตามมาถึงนี่เลยเหรอ
เอามันเข้ามาเหรอ
ใช่เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราตีมันไม่ตายมันก็จะไล่เรามา
ไหนมาค่ายเอง
ดีโอเคเอา
นี่เนี่ยกด G อัปเกรดอ่ะ
บริจาคยังไงอ่ะ
เอามันอยู่
อ๋อ
เนี่ยก็กดที่วิญญาณ
นี่นี่หว่า
soul เราอะ เนี่ยเวลสองแล้วช่างตีเหล็ก
แดม แล้วซ่อมยังไงเนี่ยยังซ่อมไม่ได้เลยเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันแหละนาทีนี้
กูอยู่ไหนเนี่ยตอนนี้กูอยู่ไหนดีกว่า
ดู map ต้อง map
อ๋อซ้ายบนใช่ไหม
มุมบนซ้ายเออ
เอาไว้เข้าไว้
กดอะไรอ่ะ M เหรออ๋อกด M โอเคกด M ดู World Map
กด M ก็ได้กด M ก็ได้ ช่วยกันอัปเกรดไอชุดเกราะด้วยนะ
โอ้โหเยอะเยอะเยอะบีใจเย็นบี หมดแล้วนะ ตอนนี้มันบอสเนี่ยเข้ามาทำไม
เอ้าเจอบอสแล้วเหรอ
โอ้บี
อยู่ตรงไหนกันวะ
ผมจะตายด้วยเนี่ย
ตึ๊ดตึ๊ดอยู่อ๋อขวาล่าง เฮ้ยกลับหมู่บ้านได้แล้วมั้งจากกลางคืนแล้วนะ
มืดแล้วนะคะ
เออช่วยผมด้วยครับผมตาย
เออแล้วถ้าตายคือยังไงเกมนี้
ไม่นะ ก็เกิดใหม่เกิดใหม่
ไปเกิด ใส่ของหล่น
แล้วไม่มาชุบไม่ได้เหรอเห็นมันคาน
ของที่ขุดมา
ชุบได้ชุบได้ไม่
ได้อะ
หล่นหมด
หล่นอย่างเดียว
ชุบดีกว่าชุบดีกว่า
ชุบดิ
กลางคืนแล้วนะกลางคืนแล้วนะ
ได้ชุบได้
มืดแล้วนี่หายกูอยู่ไหนนะกูวิ่งกลับก่อน
แล้วบีอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยแล้วตัวนี้มันอยู่ในหมู่บ้านนี้
ไหน
มันมาแล้ว
มาว่ะบีไปลุยบอสว่ะแล้วก็ตายสม
ธนูเล็งยากว่ะ
มันมาแล้ว
กำลังไปกำลังไปกำลังวิ่งกลับกำลังวิ่งกลับ
เอ้ยสวย
มันมาแล้วเพื่อน
มา อ๋อ
เก็บวิญญาณด้วยนะจ๊ะ
ฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวหน่อย ฮิวหน่อย
มันไม่ฮิวกลางคืนอ่ะ
เจอกันบ้างเจอกันบ้างเจอกันบ้างเจอ
นี่
เอา
กันบ้างล่ะ
อ่ะฮิวอยู่นี่ต้นไม้ฮิวอยู่
นั่นแหละฮิวเออเอา ต้นไม้ฮิว
เอ้ยเดี๋ยวอย่าไปอยู่ข้างล่างกันหมดดิ
นี่เราไปเราซ้ายบน
โอเคฮะ
ไปกับบอล
อืม
เราอยู่ซ้ายคนเดียวเนี่ยตอนนี้
หลุดมาตัว
เออหลุดไปตัว
ขวาโอเคขวาหลุดขวาหลุดขวาหลุด
มันยังมากองกันที่เดียว
ขวาบนขวาบน โอ้ เอาดี ต้องปรับภาพดีขึ้นไหมฮะ
ดีขึ้นดีขึ้น30 เฟรมแล้ว
โอเค
ไอ้เหี้ยช่างทำเกาะจะตายแล้ว
เอ้ยถ้ามันตายมันจะเราจะอัปเกรดไม่ได้ปะเนี่ย
ชุบมันได้ชุบมันได้
ลองดีลองดิมันต้องลองของนี้ต้องลองก่อน
มันต้องลองก่อน ใครมีอาวุธคลิกขวามันจะเป็น skill นะ
อ่า
อ๋อแตก
กดวาง เฮ้ยมาข้างบนมาข้างบนมาอีกข้างบนมาอีกสอง
ความแตก
เดี๋ยวช่างตีเหล็กจะตายแล้ว
ตายแน่นอน เปรี้ยวเลยตายดิ
ช่างตีเหล็กตายชุบมาหน่อย
ที่ไปกด
ต้องชุบนะ
เอง
โอเค
อันอยู่รอดไปได้อีกหนึ่งวัน
เข้าสู่วันที่3แล้ว เราต้องรอดไปถึงเท่าไหร่นะอย่างน้อยวันที่13ป่ะถึงจะได้ปลดล็อกตัวละครเมื่อกี้ที่ต้อมบอกว่าแปลผิด
โหมดตำนาน นี่โหมดตำนานเหรอ
เนี่ยหมดตำนานที่เราเล่นอยู่เนี่ย
อ้าว
โอ้ยเฮีย
เฮ้ยกิ่งไม้มัน craft ได้นี่
ใช่แต่ว่าการนี้ต้องไปตัดนะตัดไม้มาก่อน
เอาไม้มาแลกไม้เรามีเยอะมากเลย
ช่วยด้วย
ใช่ใช่
นูนช่วยด้วยแล้วไปเร็วปัง
ไปด้วยตรงไหน
อยู่ไหนอยู่ไหน
เสียงอยู่ตรงไหนวะกูจะตายแล้วเหมือนกันเนี่ย
คนไปสรุปไปตายคู่ ต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่ก็สับทีเดียวหมดเลยอ่ะอุ้ย เอาวะล่ะเอาวะล่ะเอาวะล่ะหมาป่ามา3ตัวเหรอมาดีมาดีก็มาดีครับ
ไม่ดีเลยอ่ะต้องจับสัก100
อะไรโชว์เข้าไป
ที ให้สมจริงอ่ะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเหรอหมาป่าอุ้ยนั่นมาช่วยทีว่ะใครอยู่ใกล้กูสุดวะ อุ้ยจะตายแล้ว มันกระโดดอ่ะ
เมื่อกี้มีห้า
ใครอยู่ตรงนั้นว่าโมโม่โมโม่โม่ลากไปที่โมโม่ดีกว่า
ไหนมันอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ เนี่ย
ที่ตรงนี้มีที่เติมเลือดเนี่ยกวาง
ไม่ทันว่ะ
มันอยู่ตรงไหนกูยังไม่เห็นมึงในจอเลย
กูอยู่ที่บอสนี่กูอยู่ที่บอสบอสกำลังเดินทางมานี่
อุ้ยตัวอะไรวะตัวโคตรใหญ่เลย
ใช่ ไหนเฮ้ยอันนี้ลุมบอสจะลุมบอสเลยเหรอ
เรา ไปไหม เลือดแสน
เดี๋ยว กูจะตายแล้ว
ตกคนละ
ถอยแล้ว
ตกคนละไม่ถึงร้อย
ไม่เอาก่อนไหมตัวนี้เอาเลยเอาเลยจริงดิเอ้ยเดี๋ยวบีเอิญ
ไป
กูไปแล้วกูกลับบ้านแล้ว
ไปแล้วเหมือนกัน
เออ
มาแล้วมา
เฮ้ย
ขุดอีกนิดนึง
แล้วมาแล้ว
มันปกป้องหมู่บ้านแล้วมาแล้วมาแล้ว
แล้วก็ไปคราฟอาวุธ
เรากันล่างเรากันล่างเรากันด้านล่าง
มาแล้ว
โอเคบนเรื่องกวางขวาบน
มันไล่คาถาแล้วก็มอนออกอีกตัวมันเต็มเลยว่ะ
จานเน้นแทงเลย
อุ้ยถึกขึ้นเรื่อยๆเลยว่ะ
ช่างเกาะมันกลับไปดิ
เฮ้ยมันยิงธนูจังหวะสามช่าเลยว่ะ
ยังไงวะยังไงวะวะ
<laughs> มึงลองใช้ธนูดิมึงกดแช่ มันตึงโป๊ะเลยอ่ะ ใช่ใช่
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว แต่นี่ถอยแต่นี่ถอยเร็ว
พี่เบิ้ม
ไหน
ถอย
พี่เบิ้มประตูล่าง
ไม่น่าหาเลย ประตูล่างประตูล่างมันตรงมาแล้วตรงมาแล้ว
เอ้ยแล้วมันมาถึงหมู่บ้านแล้วเหรอ
ไม่รู้
เราไปล่อมันมามันเลยมาเร็วกว่ากำหนดว่ะ
เลือด100,000
ตู้ตุ้มแล้วเหรอ
แตก
มีตกเองใช่ไหม
ทีเดียวเลยเหรอ
เออมันตีต้นไม้ทีเดียวเลย
เกมจบแล้วสม
คือจริงๆเราต้องตีมันข้างนอกเว้ย
โคตรภูมิใจ
เลเวล 2ว่ะ
วันที่อยู่รอด2สถิติ2โคตรภูมิใจเลยอยู่ได้2วัน เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับ Tribes of Midgard นะครับหากใครชอบนี่ยังไงฝากกดไลค์ด้วยนะครับวันนี้ผมและทีมงานก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไป สวัสดีครับ